ครับวันนี้เราจะมาทำการจัดรากต้นโมกกันครับ โมกต้นนี้เป็นโมกหนูลา ถือว่าเป็นไม้ที่นิยมทำบอนไซกันมาก ในขณะนี้ ต้นนี้มีมูลค่า 1,000 บาท จะปล่อยไม่มีคนรับไปทำต่อ เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดราก ใส่แท่นปูนรองที่ รากเพื่อให้เกิดสันราก ที่ใหญ่และสวยงาม ก่อนอื่นเราก็มา ผสมดิน ดินที่ใช้ก็จะเป็นดินร่วน ธรรมดาผสมกับแกลบดิบ เราก็ ทำการ ผสมดินกับแกลบให้เข้ากัน เตรียมไว้รอเลยครับ ก่อนอื่นเราต้องมาทำการ เขี่ยดินออก จากราก ต้องค่อยๆเขี่ยนะครับ เพื่อไม่ให้ รากขาด สังเกตว่า ก็ รากเต็ม น่าจะหมดอาหารกินแล้ว เราก็ต้องทำการ เปลี่ยนดินแล้วก็จัดรากไปในตัวเลย เพราะว่าต้นนี้ชำมาได้หลายเดือนแล้ว สางรากให้ตรง จัดระเบียบอย่าให้ไขว้กันอย่าให้ทับกัน นำก้อนหิน หรือซีเมนต์มาวาง แล้วนำต้นโมก เราวางลงไป ให้หินอยู่ระหว่าง กึ่งกลางของโคน ทำการ จัดราก แล้วค่อยกลบดิน ทำการนำดินที่ผสม แกลบดิบ หรือแกลบหมักก็ได้ นำมากลบลงไป เราอย่าเพิ่งกดดิน เพราะว่าดินมันจะแน่นเกินไป ให้เราใช้ไม้ตะเกียบหรือไม้อะไรก็ได้แหย่พยายามแหย่ลงไป ตามซอก หรือไม่แหย่ก็ได้ใช้วิธีการรดน้ำฉีดน้ำแรงๆลงไป ดินก็จะเข้าไปแทรกอยู่ใน รากได้ดี พยายามจัดให้ตรง ใช้ไม้ตะเกียบ กระทุ้งรากกระทุ้งดินลงไปในราก ใส่ดินแล้วก็รดน้ำ นำไปวางที่ร่มรำไร ประมาณสัก 5 ถึง 7 วันก็นำออกแดดได้ตามปกติครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ